สออยู่ ทำดินสอเนี่ย อ่ะ อันนี้ของลูกสาวผม คิตตี้เนี่ย แต่คุณมี มีไอเดียดินสออะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติในอดีต แล้วคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีคนซื้อหรอก หาโรงงานไม่ได้ทำไม่ได้ ยังไม่มีทุนหรอก อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เออ ลืมไป ผ่านมาหนึ่งเดือนสองเดือนมีคนทำขายขายดี เทน้ำเทท่าเทกระจาด อยากทำ TikTok อันนั้นจะทำแล้วจะทำไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน ฉันยังทำไม่ได้ ฉันยังไม่พร้อม หนึ่งถึงสองอาทิตย์มีคนทำปังรวยไปเลย ทำไมเป็นแบบนั้น หรือจะขายได้ไหม confirm ได้ยังไง ความคิดสร้างสรรค์ที่ดาวน์โหลดมาของพวกเราทุกคนมนุษย์โลก ตรงนี้จำเอาไว้เลยนะ อยากทุกคนจำเอาไว้คุณโชคดีมากๆที่รู้เรื่องนี้ ถ้าคุณมีความคิดหรือไอเดียอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ดูบ้าที่สุดที่ดูเป็นไปไม่ได้ ที่คิดว่ามันจะมีคนซื้อไหม จะมีคนเห็นค่าไหม จะมีคนมาดูไหม คุณจงจำเอาไว้นะครับ มี เพราะความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้นน่ะ มันคือกฎแรงดึงดูด หมายความว่าอะไร มันมีคน